สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ติดตามช่องสูตรหวยรัฐบาล V สอง ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็นำสูตรเด่นสิบหน่วยล่างสี่ตัวนะครับ เป็นสูตร A สูตรที่หนึ่งนะครับ ที่ผมลงไปให้กับสมาชิกได้รับชมในงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้ก็ยังเดินดีอยู่นะครับ ยังเข้าอยู่นะครับนะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับหวยออก สามศูนย์นะครับสองตัวล่างสูตรคำนวณได้เก้าสามหกแปดนะครับ ก็วิธีการคำนวณเหมือนเดิมนะครับคำนวณเหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เลข อ่าเก้าตรงนี้ก็คือตั้งหลักแสนนะครับ ทั้งสองข้างซ้ายขวานะครับ ตั้งหลักแสนนะครับใช้ อ่าผลสถิติรางวัลงวดวันที่ อ่า สิบเจ็ดมกราคม นะครับมา อ่าหนึ่งกุมภาพันธ์มาตั้งนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์มาตั้ง ก็รางวัลที่หนึ่งได้เก้าสี่สี่สามศูนย์แปดนะครับสองตัวล่างสามศูนย์นะครับ ก็ เลขหน้าเลขหลังก็นำมาตั้งให้ถูกต้องนะครับ ก็ตั้งหลักแสนนะครับก็คือเก้านะครับได้เก้า แล้วก็เลขสี่ตรงนี้นะครับ เราจะใช้หลักพันแล้วก็หลักร้อยครั้งที่สองบวกกันนะครับ ได้เท่าไหร่ก็นำมาวางนะครับ งวดนี้ผมทำได้สี่นะครับ แล้วก็เลขสามตรงนี้นะครับ เลขสามตรงนี้เราใช้หลักร้อยครั้งที่สามนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบครั้งที่สี่นะครับ มา บวกกันแล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ได้สามนะครับ ก็เก้าบวกสามนะครับสิบสองตั้งสองนะครับเก้าบวกสี่ สิบสามตั้งสามนะครับ สามบวกสองเป็นห้านะครับห้า เก้า สอง สี่นะครับ เลขเด่น สิบหน่วยล่างในงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับได้ห้า เก้า สอง สี่นะครับ ก็ต้องมาเราลุ้นกันนะครับสำหรับ เลขนะครับว่าจะมาตัวไหนนะครับห้า เก้า สอง สี่ ห้าจะมาหลักหน่วยหรือว่าห้าจะมาหลักสิบนะครับ เก้าจะมาหลักหน่วยหรือว่าเก้าจะมาหลักสิบ สองจะมาหลักหน่วยหรือว่าสองจะมาหลักสิบ สี่จะมาหลักหน่วยหรือว่าสี่จะมาหลักสิบนะครับก็ ต้องรอลุ้นกันดูนะครับในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับเลขเด่น สิบหน่วยล่างสี่ตัวนะครับถ้าสูตรไม่ผิดมาหนึ่งตัวแน่นอนนะครับ ก็สำหรับสมาชิกที่ติดตามใหม่นะครับก็ให้ไปดูคลิป ย้อนหลังดูได้นะครับ สูตรนี้ก็ ลงมาให้ชมอ่า สองสามงวดแล้วนะครับที่ผมลงไปในช่อง YouTube นะครับก็ ฝากสมาชิกติดตามไว้ด้วยนะครับในคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ